สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเบงค์บารมีนะครับวันนี้เราก็จะพามาชมเหรียญหลวงพ่อสุด วัดกาหลงชื่อรุ่นว่าเสือหมอบหรือเสือนอนกินโดยรุ่นนี้ออกในปี 2519 มีการจัดสร้างด้วยกันหลากหลายแบบมีทั้งแบบที่เป็นเนื้อทองแดงรมดำนี่คือทองแดงรมดำหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีทองแดงผิวมันปูออกลุ้งๆหน่อยลุงนี้ก็เกิดจากธรรมชาตินะครับเวลาพระผ่านกาลเวลามานานแล้วก็มีแบบกระไหลเงินกระไหลเงินแบบนี้แล้วก็กระไหลทองเท่าที่พบเห็นโดยส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็รุ่นนี้จะมีการแยกด้วยกันค่อนข้างหลากหลายมีบล็อกธรรมดาบล็อกโค้ดสอเสือแล้วก็บล็อกนิยมจีวรแลบเดี๋ยวเรามาไล่เรียงทีละอย่างกันอันดับแรกก็อยากจะให้ดูความเป็นพระแท้ของรุ่นนี้กันก่อนตัวเหรียญหลวงพ่อสุด วัดกาหลงเขาออกในปี19เพราะฉะนั้นกรรมวิธีในการทำนั้นก็เป็นการแกะบล็อกสดสิ่งที่เราจะต้องดูนะครับก็ดูลวดลายรายละเอียดต่างๆให้ดูว่าเป็นงานแกะบล็อกสดหรือไม่สังเกตได้จากการแกะบล็อกตรงบริเวณนี้ตรงพญานาคและรอยต่อตัวอักษรบริเวณด้านหลังเหรียญอันนี้คือเบื้องต้นนะแล้วก็ด้านหลังก็ดูยันว่ามีความคมชัดมากน้อยเพียงใดเดี๋ยวเรามาดูกันลวดลายรายละเอียดการแกะบล็อกเม็ดไข่ปลานะครับเรียงกันสวยงามตรงบริเวณรอยกระหนกมีร่องรอยการแกะบล็อกชัดเจนนะครับและนี่ร่องรอยจากการปั๊มตรงบริเวณพื้นเหรียญตรงไข่ปลาเส้นเสี้ยนที่เกิดจากการปั๊มเกล็ดพญานาคตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญนะถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็จะต้องแบบว่ามีความคมแบบนี้ในลักษณะแบบนี้แบบนี้ก็จะดูง่ายนะครับลองรอยการต่อยันมาดูกันส่วนสำคัญเลยตัวพอพานจะมีการแกะ2ขั้นเดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดูลักษณะของตัวพอพานที่มีการแกะบล็อกเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูให้นึกซะว่าแผ่นกระดาษเนี่ยคือบล็อกเหล็กที่เขาใช้ปั๊มพระแล้วปากกาเนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องมือช่างที่เขาใช้แกะบล็อกเวลาเขาแกะลองสังเกตดูนะตัวพอพานตรงนี้เห็นไหมตัวพอพานจะขึ้นคำว่าพระใช่ไหมเวลาเขาจะขึ้นคำว่าพระก็จะต้องขึ้นแบบนี้มีเครื่องมือแกะเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับกล้องไม่โฟกัสนะครับลากมาแบบนี้นะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมแล้วก็ลากกลับไปนะครับนี่ อันนี้คือ1ขั้นตอนนะครับนะนี่คือ1ขั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาจะแกะเพิ่มอีกนะครับ ลากมาปึ๊บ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 เห็นไหมก็จะกลายเป็นตัวพอพานสังเกตตรงนี้จะเป็นรอยก่ายกันเขาจะเรียกว่ารอยต่อยันหรือรอยต่อของตัวอักษรซึ่งถ้ามีในลักษณะแบบนี้โอกาสที่จะเป็นพระแท้ก็ค่อนข้างสูงสังเกตนะเห็นไหมตัวพอพานเดี๋ยวผมซูมให้ดูจะมีตามที่ผมอธิบายไว้เปียบเลยตัวคอควายก็แกะเหมือนพอพานครับมีร่องรอยการต่อยันที่ชัดเจนเส้นเสี้ยนเกิดจากการปั๊มก็ทำให้เราพิจารณาได้ง่ายขึ้นประเด็นคือองค์นี้นี่คือรอยต่อยันถือว่าค่อนข้างคมชัดมากหน้าตาก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับผิวดีด้วยตามนี้นี่ก็จะเป็นเบสิกคร่าวๆแล้วก็ให้ดูหลังยันกันซูมให้ดูหลังยันรุ่นนี้ก็จะเป็นการแกะบล็อกด้วยการกัดน้ำกรดนะเพราะฉะนั้นก็จะต้องดูให้มีลักษณะของผิวที่มีรูพุนๆแบบนี้เป็นรังผึ้งถ้าเป็นลักษณะแบบนี้โอกาสแท้ก็ค่อนข้างสูงต้องย้ำก่อนนะว่าถ้าแกะบล็อกโดยการใช้น้ำกรดกัดเนี่ยความคมชัดของด้านหลังยันเนี่ยก็อาจจะ drop ลงไปเพราะว่าการกัดด้วยน้ำกรดจะเป็นการประหยัดเวลามากกว่าการที่เขามานั่งแกะด้วยมือนะเป็น กระบวนการการผลิตที่นิยมในสมัยก่อนแล้วก็ด้านข้างเหรียญตัดก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้จะเป็นตัดแบบฉีกขาดนะจะตัดไม่สุดนะทั่วทั้งเหรียญเลยเท่าที่ผมสังเกตดูแล้วมีตัดสุดมานิดนึงแต่ส่วนใหญ่จะฉีกขาดแล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบเนี้ยทุกองค์นะครับอย่างองค์นี้เนี่ยบางองค์ก็จะขาดสุดบางองค์ก็จะขาดไม่สุดแต่ก็จะมีฝั่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่ามีรอยขาดที่เป็นธรรมชาติชัดเจนอย่างตรงนี้ลองดูแล้วกันเนาะธรรมชาติขององค์พระนี่คือเบสิกคร่าวๆของพระเหรียญรุ่นนี้เบื้องต้นแล้วก็รุ่นนี้ก็มีการแยกหลายแบบอันนี้เท่าที่เห็นนะที่ผมนำมาให้ชมจะเป็นแบบบล็อกธรรมดาบล็อกธรรมดาในที่นี้ก็คือไม่ใช่แบบต่อโค้ดไม่ใช่แบบจีวรแลบและจีวรแลบเป็นยังไงจีวรแลบเป็นอย่างนี้ก็คือดูให้ตรงเนี้ยมีติ่งเนื้อเกินโผล่มานี่แหละจะเป็นบล็อกจีวรแลบและเป็นบล็อกที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากที่สุดสังเกตนะองค์ไหนก็แล้วแต่นะถ้าเป็นบล็อกจีวรแลบเมื่อไหร่จะมีเนื้อเกินตรงนี้1จุดแล้วก็มีเส้นขีดตรงนี้1มีไข่ปลาตรงนี้1จุดอันนี้คือเป็นจุดจ่ายตังแบบสากลเลยนะแต่องค์เนี้ยเราต้องพิจารณาอย่างอื่นด้วยนะอย่างองค์เนี้ยลมกระไหลมาค่อนข้างหนาตรงเนี้ยจะหนากว่าเพื่อนแต่ก็จะมีบางส่วนที่แบบว่ายังพอมองชัดอยู่อย่างตรงเนี้ยตัวพอความตรงนี้เห็นไหมรอยต่อยังคมอยู่อันนี้จะเป็นส่วนที่โดนลมกระไหลมาไม่หนามากเพราะฉะนั้นก็ยังสามารถดูได้อยู่หนังสือคมชัดแบบนี้ก็ยังพิจารณาได้อยู่บางคนก็อาจจะบอกว่าอุ๊ยถ้าพญานาคไม่คมชัดนี่เก๊เลยก็ใจเย็นต้องดูก่อนนะว่าพระเนี่ยลมกระไหลมาในลักษณะแบบไหนเหรียญนี้นะครับส่วนมากนะจีวรแลบก็จะมีจันเซียวตรงนี้ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นตัวนี้เป็นรายการที่นิยมแล้วก็ตัวตัดของเหรียญจีวรแลบเนี่ยก็มีหลายแบบมีทั้งแบบว่าขึ้นมาแบบนี้และตีโค้งแบบเหรียญที่ผมถืออยู่หรือจะขึ้นมาแค่ด้านขวาโค้งมาแค่ด้านขวาแต่ด้านซ้ายเนี่ยไม่มีตรงนี้ก็จะตรงไปเลยก็มีเหมือนกันแล้วก็พื้นเหรียญโดยส่วนมากถ้าเป็นจีวรแลบจะมีเส้นเสี้ยนจากตัวยันแต่องค์เนี้ยด้วยความที่ว่ากระไหล่เขาหนาครับก็จะส่องแล้วแบบเจอยากนิดหนึ่งแต่ยังมีอยู่นะครับยังมีให้เห็นอยู่ตามนี้เลย นะครับองค์นี้รวมกระไหลมาแต่ยังมีให้เห็นอยู่ว่าตัดเนี่ยมีการฉีกขาดเป็นธรรมชาติตัดฉีกขาดเป็นธรรมชาติแบบนี้ก็ดูง่ายตามนี้อันนี้คือบล็อกนิยมนะส่วนที่มีความนิยมรองลงมานะครับก็จะเป็นนี่บล็อกต่อโค้ดสอเสือซึ่งโค้ดสอจะแพงกว่าบล็อกธรรมดาแต่ก็ไม่แพงกว่าจีบอลแลบอ่ะให้ดูกันเบื้องต้นองค์นี้เป็นเนื้อกระไหลเงินเห็นไหมรอยต่อตัวอักษรยังคมชัดอยู่ในลักษณะแบบนี้แบบนี้ดูง่ายลองพิจารณากันดูนะ โอเคเนาะพระรุ่นเนี่ยถือว่าดูง่ายไม่ต้องจำเยอะมากก็ดูได้ซึ่งจุดเด่นของโค้ดโสโดยส่วนมากที่ผมมักจะเจอนะก็จะมีเส้นเสี้ยนที่เกิดในลักษณะแบบนี้เป็นร่องรอยที่เกิดจากการปั๊มนะโดยส่วนใหญ่มักจะมีนะครับโค้ดสอเสือตัวตัดตรงนี้ขึ้นมาตรงเด่งตรงนี้มีโค้งตีโค้งขึ้นมานิดๆส่วนมากนะตรงเนี้ยมักจะตีโค้งขึ้นมาไม่มากก็น้อยเป็นบล็อกตัวตัดของเขาแหละเท่าที่ผมสังเกตตรงนี้จะมีขึ้นมานิดนึงนะครับเนี่ยจะมีขึ้นมาเห็นไหมมันจะไม่ตรงเลยเราจะสังเกตได้เลยว่าจะมีโค้งขึ้นมานิดๆซึ่งจะมีทุกเหรียญเนี่ยองค์นี้จะชัดเลยเห็นไหมจะมีขึ้นมาแทบทุกเหรียญแล้วก็บางเหรียญก็จะมีแบบว่าเป็นขยัก3ขยัก4ขยักก็มีนะแบบนั้นนี่จะถือว่าเป็นรายการที่หายากตามนี้เนาะก็จะประมาณนี้นะกันสำหรับพระเครื่องของหลวงพ่อสุด วัดกาหลงในปี 2519 มีหลักเกณฑ์การพิจารณาตามนี้ ใครที่ชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับนะใครที่มีพระแบบนี้ก็ส่งมาในแชทให้ผมเช่าได้ลิงก์ ID Line ก็มีขึ้นมาให้แล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ